ค่ะ ถ่ายคลิปก่อนแล้วแม่จิตมาเล่าทีหลังนะคะ แล้วบางคลิปอ่ะ บางคลิปที่แม่จิต พูดไปแล้ว แล้วมันไม่เข้ากับ คลิปที่เราจะเล่าในวันพรุ่งนี้ เราก็ใช้การปิดเสียงคลิป แล้วก็อัดเสียงเราใส่ลงไปได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราพูดอยู่ เอ้า เสียงรถบรรทุกขับผ่าน แล้วมันไม่ได้ยินเสียงเราเลยทำยังไง ปิดเสียงคลิปแล้วเรากดอัดไมโครโฟนใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ไม่ต้องบอกเขานะคะว่าต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้เสียงรถบรรทุกดังมากเลย แม่จิตก็เลยต้องมาพากย์เสียงเอาแทน ไม่ต้องบอกค่ะ แม่จิตก็อัดลงไปใหม่ค่ะว่าไปตลาดเมื่อเช้าไปเจอปลาช่อนเจ้านี้นะคะ เนื้อปลาสดมากเลยค่ะ อะไรประมาณนั้น อัดทับเสียงลงไปแล้วก็ปิดเสียงต้นฉบับ ฝึกค่ะ วันคิดว่าแม่จิตทำสักเดือนหนึ่ง แล้วต่อไปแม่จิตจะเล่าเองได้ คืออันนี้คือวิธีการฝึกให้เราเล่าเรื่องเป็น นี่คือแนวทางการทำช่อง YouTube ไลฟ์สไตล์ สวัสดีค่ะพี่เจน มันจะฟัง คนจะดูคลิปเราต่อเนื่อง ถ้าเราทำคลิปเราเป็นคล้ายๆกับละครเป็นตอน ละครตอนนี้นะคะ บ้านขออนุญาตนะ <laughs> ขออนุญาตเพื่อนบ้านแม่จิตนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ละครตอนนี้คือแม่จิตไปตลาด แล้วก็ตอนเย็นกลับมาช่วยงานศพเพื่อนบ้าน จบ ละครพรุ่งนี้เป็นวันพระ แม่จิตกับคุณลุงทำอาหารเช้าไปวัดตอนเย็น ละครวันนี้ชีวิตแม่จิตวันเสาร์ ลูกๆจะไปธุระต่างจังหวัดเอาหลานมาให้เลี้ยง มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้แม่จิตก็จะทำคลิปง่ายละ ทำไปเรื่อยๆ โดยที่แม่จิตไม่ต้องคิดว่า โอ๊ย วันนี้จะทำอาหารอย่างเดียว วันนี้ตัดต่อคลิปอาหารผัดบวบ พรุ่งนี้ทำคลิปไปวัด วันต่อมาทำคลิปไปเที่ยว อันนี้เราเรียกว่าคลิปเรื่อยเปื่อย วันขอพูดตรงๆนะ อย่าโกรธวัน ไม่ใช่พูดตรงๆว่า <laughs> ขอพูดคำแบบ เรียกว่าอะไรดีล่ะ ภาษาชาวบ้านให้มันเข้าใจง่ายนะคะ โอ๊ย เวลาพูด <laughs> มันจะต้องเตรียมคำพูดอ่ะ มันเครียด เรียกว่าอะไรดีล่ะ ขอพูดภาษาแบบมันเข้าใจง่ายๆนะคะ ว่าถ้าเราทำคลิป ไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราทำคลิปไปเรื่อยๆ ที่สุดแล้วเราจะไม่มีคลิปสร้างรายได้ของเราเองนะคะ วันก็จะขอเข้าคอนเซ็ปต์ คลิปสร้างรายได้ หรือคลิปสร้างยอดวิว เรามีไหม ทั้งมือใหม่และมือเก่านะคะ เราสามารถ อิ่มคนเดียวก็ คุณอาคนเลี้ยงหมูบอกว่าไปถึงไหนแล้วอิ่มแล้วกลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ขอตัวไปกินข้าว ยังไม่ไปถึงไหนเลยคุณอา คลิปสร้างรายได้หรือคลิปสร้างยอดวิวของช่องเราน่ะ คืออะไรเรามีไหม ทุกคนทุกช่องจำเป็นต้องมีค่ะ และตรงนี้ไม่มีใครสามารถตอบคำถามให้เราได้ ยกตัวอย่างเช่นน้องน้องน้องไปดูให้พี่หน่อยว่าคลิปสร้างรายได้ของพี่คือคลิปอะไร ครูมาดามเจนเปิดสร้างรายได้ยังคะ พี่เจนช่องนี้เปิดสร้างรายได้ยังคะ อ่ะ นักเรียนทุกคนที่อยู่ในห้องคะ ไปสำรวจ ตรวจภายในช่องตัวเองด่วนค่ะ แล้วตอบมาทุกคนนะคะ ใครตอบได้ตอบ ใครตอบไม่ได้นั่งเงียบๆไป คลิปสร้างยอดวิว และคลิปสร้างเงินช่องเรา คือคอนเทนต์อะไร คุณอาเลี้ยงคนเลี้ยงหมูตอบมา ตอบก่อนเลย อิ่มแล้วในฐานะที่อิ่มแล้วจะมีพลังงานเยอะกว่าคนอื่นนะคะ คลิปสร้างเงินไม่ได้หมายความว่าเป็นคลิปที่เรารวยหรอ ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคลิปนี้เรารวยนะคะ แต่มันเป็นคลิปที่เราทำเมื่อไหร่ ยอดวิวก็ปัง คลิปแบบนั้นเรียกว่า คลิปหากิน อ่ะ วันขอใช้หัวข้อเดิม ยังเลยค่ะครู พี่ยูดันแต่คลิปสั้นเลยค่ะ ช่องนี้ตาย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  คลิปสั้นพี่เจนได้ถึงหมื่นถึงแสนวิวไหมคะพี่เจน ถ้าได้ถึงหมื่นถึงแสนวิว มันอาจจะเป็น ช่องทางที่ดีในการ ทำคลิป ช็อตคลิปก็ได้นะคะ ได้กี่วิวล่ะพี่เจน ยอดวิวคลิปสั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ไม่ว่าเราจะเปิดสร้างรายได้แล้วหรือยัง สวัสดีค่ะพี่ครูรัฐ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมนะคะ ไม่ว่าเราจะทำช่องมานานแค่ไหน ไม่ว่าเราจะเป็นมือใหม่หรือมีมือเก่า เราจำเป็นจะต้องมีคลิปหากิน คลิปหากินคืออะไรทุกคน